เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับพี่พิเนตแปลงมันสำปะหลังแปลงนี้กี่ไร่ครับ
แปลงนี้18ไร่ครับ
18 ไร่
ครับ
ตอนนี้มันสำปะหลังอายุกี่เดือนละ
ตอนนี้ ถึงตอนนี้น่าจะ2 เดือนก็สัก5 วันประมาณ 2 เดือน
ประมาณ 2 เดือนเศษๆ
ครับ
นะครับพันธุ์อะไรครับรอบนี้
พันแขกดำครับ
พันธุ์แขกดำ
ครับ
เอามาดูก่อนเลยว่า2 เดือนเป็นยังไงครับนี่พี่พิเนตลงทุนขุดให้เราดูครับ นี่ฮะต้นแรกของแถวเลยครับนะครับนะให้ดูต้นแรกเลย นะเราไม่ได้ขุดเลือกนะครับเราขุดดูเลยว่านะครับต้นแรกเป็นอย่างไรนะครับ2 เดือนนี่มาหัวแบบนี้แล้วฮะนะครับอันนี้ชั้นบนนะครับยังไม่ได้ขุดถึงชั้นล่างนะครับ นะครับเห็นแบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่พิเนต
ก็ดีครับ เพราะว่าปีที่แล้วแปลงนี้เป็นพระเอก เพราะปีที่แล้ว ได้เกือบ น่าจะ10 ตันได้ครับแปลงนี้ครับ
ต่อไร่ใช่ไหมครับ
ครับแปลงนี้
นะครับถือว่าโอเคเลยเนาะ นะครับแล้วก็เอาพันธุ์เดิมของเขาเนี่ยมาปลูกซ้ำ
ปลูกซ้ำครับ แต่เก็บไว้นานหน่อยรอบนี้
เก็บไว้หลายเดือนเลยเนาะ
ครับก็ลองทดลองด้วยจะทดลองดูว่าไอ้มันจะดีจริงหรือเปล่า 4Tree เพราะแช่ 4Tree ไว้แล้วถึงปลูกเก็บไว้4 เดือนเศษครับ
ครับ ถือว่านานเลยแต่ว่าเปอร์เซ็นต์การตายโดยรวมเป็นไงฮะ
ก็ ไม่ถึง 10% ครับ
นะครับ
ที่เสียไปครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะงอกนะครับ
โอเคเลยเนาะ
ครับ
แน่นอนครับรอบนี้นะครับ ใช้นะครับนี่เลยครับนี่นะครับฉีดไปกี่ครั้งครับ
เดือนละครั้งนี่2 ครั้งแล้วครับฉีดได้2 ครั้งแล้ว
ฉีดไป2 ครั้งเอง
ครับ
นะครับ ในเกณฑ์2 เดือนมาขนาดนี้นะครับช่วยวินิจฉัยหน่อยครับเป็นไงฮะ
ก็คาดว่าไม่น่าจะแพ้ปีที่แล้วแหละครับ
นี่นะครับ
<laughs>
คาดว่าไม่น่าจะแพ้ปีที่แล้วเดี๋ยวพี่พิเนตจะพาเราไปดูอีกแปลงหนึ่ง
ครับ
ซึ่งอายุกี่เดือนครับแปลงนั้น
นั่นเป็นระยอง4
ระยอง4
ครับก็ เข้า5 เดือนนี้นะฮะ
โอเคครับ
เข้า5 เดือนนี้
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ
ครับ
โอเคครับ